สำนักข่าวท้องถิ่นได้เปิดเผยรายงานค่ะถึงคุณแม่ชาวจีนท่านหนึ่ง ที่เธอเกิดความสงสัยว่าลูกชายที่เธอนั้นเลี้ยงดูมานานกว่า สามสิบ ปีนั้น อาจไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงของเธอ ความสงสัยนี้จึงนำไปสู่การตรวจ ดี เอ็น เอ
บุญกอบ มึงทุกข์ใจเรื่องหยังของมึงนี่ ถึงชวนกูมาโกงเหล้าที่โฮเว่นแท้ ปกติเนี่ย มึงก็บ่มักกินเหล้าปานใด ฮะ
จักสิให้ข่อยเว้าจังไดดอกกำนันเด้ย มันจุกอยู่ในอกข่อยนี่
บักแย่บักแย่ สุดแสดงเราแท้เขาแท้น้ำนะสมอเงินซ้ำมันจะกลับ
บักกอบมีเหลืองแล้ว เห็นบอลแล้วบักลังสิลงแน่น่ะ
เป็นหอดกำนันเป็นหอดอบตสแตกเราเมดมือไม่อยากอายคนสมอ
น้องพูดน้องพูด ใจเย็นๆก่อน อ้ายเป็นคนส่วนกำนันกับบักยิ่งมากินเหล้าเป็นหมู่อ้าย
แมน
มือนี้อ้ายขอ
ขันเจ้าขอคอยสตีเจ้าแพ้มันนี่
โอ้ อ้าว บ่เมื่อเราเราบ่เบิด ต้องอยู่ฮอดเศร้า
โอ้ยไปครับครับไปไป
พอว่าบ่เมื่อ
มา เอากล้องเดี๋ยวเราเล่นมาสมัยที่ไปกัน อย่าออกมาอย่าออก มา ก้าวฮะ
ข่าวต่อไปยังอยู่กันที่ประเทศจีนค่ะ กับข่าวการสลับตัวเด็กอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม คราวนี้เกิดขึ้นที่มณฑลยูนนานสำนักข่าวท้องถิ่นได้เปิดเผยรายงานค่ะถึงคุณแม่ชาวจีนท่านหนึ่ง ที่เธอเกิดความสงสัยว่าลูกชายที่เธอนั้นเลี้ยงดูมานานกว่า สามสิบ ปีนั้น อาจไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงของเธอ เพราะบรรดาญาติๆได้ถามถึงว่าทำไมใบหน้าของเด็กชายนั้นมีความคล้ายคลึงเธอและสามีเลย ความสงสัยนี้จึงนำไปสู่การตรวจ ดี เอ็น เอ ความจริงก็เลยเปิดเผยออกมาค่ะ ว่าที่แท้จริงแล้วเด็กชายไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงของเธอทำให้เธอนั้นตัดสินใจยื่นฟ้องต่อโรงพยาบาล ฐานกระทำการโดยประมาททำให้เกิดการสลับตัวเด็ก ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลกระทบทางจิตใจต่อเธอและครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ
My God แอนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แอนก็นึกว่ามีแต่ในละครซะอีก
โอ้ยครูแอนโทเนียละครนี่มันกระสร้างมาจากเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะล่ะ คอยเนี่ยยังคิดเลยว่า มือใดมือหนึ่งน่ะ พ่อกับแม่ตัวจริงที่เป็นมหาเศรษฐีของคอยอ่ะ สิมาตามหาตัวคอยซันเด้
แต่ว่ามหาเศรษฐีที่ไหนจะมาทิ้งลูกไว้ที่อำเภอวารินชำราบแบบนี้เหรอคะ That's impossible แอนว่าเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ
จากมือสิต้องได้ดี
ได้ดี เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้สิคอยส่องทาง